สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้มาชมบรรยากาศสถานีรถไฟบางซื่อค่ะ ป้ามาเที่ยวกรุงเทพค่ะ พอดีนั่งรถไฟกลับจ้า มาค่ะพี่น้อง มาชมไปตามๆกันนะคะ
โปรดทราบขบวนรถเร็วเลขที่ 112 จากเด่นชัยกำลังเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ท่านสามารถรอรับผู้โดยสารได้ที่ประตูขาเข้าดีชั้น G ใกล้ทางออก 10 ขอบคุณครับ
ด้านนี้ก็สิเป็นโซนดอกไม้งามๆของเพิ่นเด้อค่ะนี่ เป็นดอกไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ค่ะ ต้นไม้งามๆกำลังปลูกค่ะ กำลังให้น้ำกำลังปลูกอยู่ค่ะตอนนี้ แต่ออกดอกงามแฮงค่ะ ฝั่งนี้ หญ้าเพิ่นก็กำลังปลูกนะคะ ก็จะรดน้ำหญ้านี่ค่ะ น้ำเพิ่นสิเปิดไว้ตลอดค่ะ ชมก่อนจั่งเข้าไปภายในเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกงามเลยค่ะ สีแดงมีแต่ดอกงามๆจ้ะ นี่ค่ะ ถ้าบ้านป้าสมัยสิบอกว่าต้นยี่โถเด้อค่ะ แต่ลางคนเขาก็สิชื่ออีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ ดอกเขากำลังงาม เป็นดอกแดงมีช่อขึ้น งามแฮงค่ะ เวลาถ่ายภาพรวมสวยๆจ้ะ ก็เลยสิเก็บภาพงามๆก่อนเข้าไปในสถานีรถไฟให้เบิ่งก่อนจ้า นี่ค่ะ เพิ่นปลูกเป็นแถวค่ะ ทางเข้าด้านหน้า ย่างเข้ามาสิเป็นป้อมยามค่ะ มุมนี้จ้า ด้านนั้นก็สิเป็นบ่อนรถจอดรถหยังค่ะ ข้างล่างสิปลูกหญ้าค่ะ เพิ่นสิมีท่อน้ำน้อยๆไว้รดหญ้าอยู่ตลอดค่ะ ต้นไม้งามค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดสวน บรรยากาศดีอยู่จ้ะ มันจะนอกเมืองจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้จ้ะ ปลูกหญ้าก่อนทางเข้าค่ะ
ชมบรรยากาศของเมืองกรุงเทพเนาะค่ะ
ด้านนั้นก็สิเป็นน้ำพุเนาะค่ะเนาะ
ป้าก็นานๆจั่งสิได้เข้ามาดอกค่ะกรุงเทพถ้าบ่มีธุระก็บ่ได้เข้ามาก็สิอยู่บ้านนอกจ้า
น้ำพุสวยๆ
บรรยากาศเพิ่นก็ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ
มานี่มา มาเร็วมาดอกไม้เร็ว
สิย่างเข้าไปภายในก่อนนะคะ
ขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ 169 ปลายทางยะลากำลังออกจาก
อันนี้ก็ทางเข้าเด้อค่ะ ผู้โดยสารทุกคนเพิ่นก็จะนั่งรอเวลา
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วขอบคุณครับ
ที่รถไฟออกจ้า
Attention please.
ก็
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ป้าสมัยก็สิย่างไปถ่ายนั่นถ่ายนี่เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะแป๊บหนึ่ง
นั่งอยู่ซื่อซื่อเขาก็เอาเงินมาให้เนาะ ก็
Thank you.
พิพิธภัณฑ์ของเพิ่นเด้อค่ะ ที่เพิ่นเก็บของพวกตู้ทำงานโต๊ะทำงานสมัยแต่เก่า เอามาจำลองให้คนที่ผู้โดยสารมานั่งรอได้ชมเด้อค่ะนี่ก็เป็นตู้เอกสารเพิ่น ก็จำลองภาพไว้ เก็บหลักฐานเก่าๆไว้ค่ะ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเนาะค่ะเนาะ สถานีชุมทางบางซื่อของเพิ่นนี่ค่ะเพิ่นจัดเก็บอย่างงามค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์เพิ่นหลักฐานทุกอย่าง มีตู้ใส่เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะมีตุ๊กตาเจ้าหน้าที่เพิ่นสำรองไว้ให้คนเบิ่งในตู้นะคะ มีระฆังเก่าค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ มีระฆังเก่าสมัยแต่ก่อน เครื่องทำงานของเพิ่นค่ะ อุปกรณ์ความสะดวกนี่ค่ะ มีโทรศัพท์สมัยแต่ก่อนหาชมยากเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ รุ่นเก่าเลยค่ะ การรถไฟเพิ่นก็เก็บมาเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ณที่นี้เด้อค่ะ เข้าไปห้องสิอยู่ทางขวามือนะคะ ถ้าไปเที่ยวชมก็สังเกตค่ะ ก็สิเห็นดอกค่ะพี่น้อง ถ้าลูกหลานคนใดเจ้าหน้าที่คนใดเพิ่นอยากศึกษาก็เข้ามาศึกษาในนี้ค่ะ น้องนักศึกษาเพิ่นอยากมาค้นคว้าก็สิมาตรงนี้ค่ะ แต่ละคนก็สิมาถ่ายจุดนี้ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมานี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ มามุมนี้ก็สิเป็นกล่องใส่ของของเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เป็นกล่องใส่ของ จ้ะมีเก้าอี้นั่ง ให้คนถ่ายรูปได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ชมไปตามๆกันค่ะ
สวยงามจ้า ไปเบิ่งใบศึกษาสำหรับคนรุ่นหลังค่ะ ป้ายสถานีรถไฟสมัยแต่เก่าจ้ะ ก็สิเขียนลักษณะจั่งซี้ค่ะ ตัวหนังสือสีดำ แผ่นป้ายสีขาว สีเด่นค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นเครื่องพิมพ์ดีดเพิ่นค่ะ เครื่องเกี่ยวกับหนังสือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เครื่องโทรสารแบบพิมพ์ดีดสมัยแต่เก่าค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะทำงานของนายสถานีจ้ะ ด้านนี้ก็สิเป็นเสาระฆังจ้ะ ระฆังทองเหลืองสมัยเก่าค่ะ ในการบอกสัญญาณว่ารถไฟสิออกแล้วว่าซั่น นี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ